มาส่งเจ้าไว้จะมีลา
จะมี เฮ้ย
ร้อง รอทั่วมหายาโบ ร้องไห้โฮ อย่าจาช่วยลูก
เดี๋ยว
น้อย
เฮ้ย วัวโทรศัพท์จะพังแล้วอะ เสียงสัญญาณไม่ดี ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหมือนโทรศัพท์แช่น้ำ
ลำโพงน้ำเข้า
โอ้โหมึงไม่ได้ทีแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยโอ้เฮ้ย หายจ้องตามไปประกาศเลย องค์หญิงก็ไม่ปัดไม่ป้องไม่เขียมลงมา
โอ้มันใช้คำว่าเขี่ย
โอ้โหนี่องค์หญิงนะเนี่ย
เขี่ยมันเขี่ยมัน
อ๋อ
องค์ไม่ใช่องค์มังสุมามานี่ แล้วเขาไปไหนฮะ
มีสองต่อสอง
โอ้โหยังซ้อมไม่เสร็จเลยลูก
ม้วนม้วน รวบเลย
ได้เวลาทำงานแล้ว
มา
ไม่ต้องซ้อมแล้ว
โอ้โหเรียกเป็นรถเลย นึกว่าโบกรถ
ตรงนี้ดีก็ได้
ไป เฮ้ยได้เรื่องไหมเนี่ยไอ้
นี่นะคะ
ไม่ใช่ มีสองต่อสองรวบเลยนะ
รวบเลย
ม้วนผ้าแล้วก็เล็ง
เชิญ เชิญเสด็จ
หันไม่จ้องไม่ได้เหรอ
จะมาจ้องได้ไงเราไม่ได้ เดี๋ยวเขารู้ตัว
อะไรของมึงวะ เฮ้ยครบแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวพิธีไปเอาสังมาพระสัง
มึงไปดิ
เฮ้ยกูชายมึงไปเอา
มึงไปเอาสิ
อุ้ยเดินทั้งคืนแล้ว เหนื่อยแล้ว
แล้วกูนอนเล่นหรือไง
ก็ต่างคนต่างเล่นก็เหนื่อยทั้งคู่แล้วแล้วมึงไม่ไป
กูไม่ไป
กูไม่ไปแล้วใครจะไป นางนาซีเลย สีแป้งไม่มีติดหน้าแล้ว
มานั่งเบิ่งอะไร จะซื้อที่เขาไง
ที่วัดซื้อทำไมเรา ช่วยเลยหน่อย
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
มังช่วย
โอ้
เฮ้ยใจเย็นเป็นอะไรวะ
โอ้ยหมายเขาหลังต้องใส่ไอ้มงเล่นมึงแล้วมั้งเนี่ย
เอาโอ้โห เอาถือเป็นเอาเขาก็ไม่มั่นใจตัวเองทีนี้
ชื่ออะไรนะ
มังช่วย
เดี๋ยวถ้าเราทำลำโพงล้มนี่คือจบเลยเนี่ย
มังช่วยไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย สิ่งแรกที่ช่วยกันเลยเนี่ยไปแปรงฟันไป
ไปเอาพระสัง
เอาพระสังมา
พระสัง
เอาพระสังมา
พระสังมาไม่ได้
ทำไมมันไม่ได้
พระสังติดฉันเพล
เฮ้ย ใช่เหรอ งั้นลองฟัง
โยมเอ้ยมนต์ไว้ฮะ
พระสังมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
อุ้ยชดเลย
ไม่ใช่ สังทองสังทอง
สังทอง
สังทอง
เออสังทอง
สังทองมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
สังทองตายแล้ว
สังทองสีใสอ่ะ
เออ
เฮ้ย สังทองมาไม่ได้ป่ะ
ทำไมล่ะ
มันจบทางช่อง7มันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
กูช็อต ไม่เอาสิ
มึงเป็นตลกช็อตน่ารำคาญมาก
หอยสัง
อะไรนะ
หอยสังอ่ะ
หอยสัง
เออแค่นั้นแหละ มาจะได้ไวๆ อ้าว
หาย
มักง่ายจริงๆเลย
เคยเห็นหอยไหมเนี่ย
หอยสัง
ที่เวลาเขารดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
นะ
ก็นี่ไง
ไปเอามาใหม่ มันใช่
แล้วมันใช้ไม่ได้เหรอ
มึงเคยเห็นไงเล่าที่เขามารดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นสัง
เออมันจะลีๆหน่อยอ่ะ
หอย เออ
ไม่ได้เรื่องเลย
ทั้งนาน
แล้วก็หาว่าลิเกมักง่าย
ครับ
เอออันเนี้ยใช้ได้
นี่ อันเดียวกันนั่นแหละ
ขี้เกียจ
เออเอาใช้เลย เย็นด้วย
เจ้าสาวหนีงานแต่งงานนะเลย
อยู่โน่น
ไอ้ขุนทนง
คนละเรื่องมึงปั่นรวมไปแล้วนี่ ขอเดชะกระหม่อมฉันจะขอหลังน้องสังเป็นคนแรกพระเจ้าค่ะ เออลิเกเล่นดีหมากัดกันเลย เฮ้ยเล่นดีจัดหมากัดกันเลย
เฮ้ยกัดเบาๆเดี๋ยวสะเทือนหน้าไอ้พาด
ตายแล้วหมากัดกันเงียบ
ไม่เกี่ยวกันเหรอ
ขอร้องเลยล่ะขอร้องเลยล่ะ
มึงก็ไปไล่ไปเลยนะ
บ้านเพื่อนเก็บหน้าไว้หมากำลังกัด
ไม่เกี่ยวกับหน้ามัน
บอกบ้านป่ะ
ขอเดชะ
ใส่มัทฟูใช่ไหม
ก็เหมือนชุดเจ้าสาว
อย่าอำอย่าอำกันอย่าอำกัน
เออ
ขอเดชะขอกระหม่อมฉันหลังน้องสังนะขอให้มีความสุข แล้วก็ขอรักกันนานๆนะพระเจ้าค่ะ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร โชคดีนะเดี๋ยวได้กลับแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว เฮ้ยมา
กูเหรอ
เออ
มา
เอาหลังน้องสังเลย
มาตีมึงตี
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟัง
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาแล้วรัดอีกเอา
นี่ กินน้ำสังเลย
โมโหลีไม่ต้องจ้ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง จะร้องเพลงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟัง
หูไม่ค่อยดีพี่พาด
กินน้ำสังด้วยแม่งขอให้เชื้อโรคเกาะจมูก
มาส่งเจ้าไว้จะมีลา
จะมี
เฮ้ย กูบอกไม่ต้องมึงตีขึ้นมาทำไม
บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันเป็นท่อนฮุกเขา
มึงเคยฟังไหมเล่า
เออ
มาหายจะไว้สมีหลา
ไม่ต้องปีพาดไม่ต้องเอานะมึงสดๆเลย
เขาหลังตีอย่างนี้ไม่ต้องตี
ตีไม่รู้เรื่องนี้ใครจะร้องฟังรู้เรื่องฮะ
โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ใครจะร้องฟังรู้เรื่องไหม
จะร้องฟังรู้เรื่องไหม
สัญญาณ
ร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่ โอ้
เสร็จเลย
แล้วโกรธยังไงหน้ายิ้มตลอดเลย
ตีมาได้
โกรธดิ
แม่งเอ้ย
เอาด่ามัน
ดนตรีไม่ต้องเลยเอาเสียงสด เพียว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 เลย
เอออ่ะเพื่อนโชว์
ขอเพียวเพียวเปียกเปียก
เออ ขำขำยืนขำอยู่
ตีมานักร้องร้องยังไงร้องซัมมี่ล่ะ
มันตีผิดไงมันก็เลยร้องผิด
ยังไงฮะ
เออ
เอา
เอาเลย
ข่มไหมข่มความขำเข้าไว้
เออ เอา
เสียงดังกบเกลือนไป
เอาแต่เสียงนะ
เปลี่ยนเพลงเลย
เอาเพลงเปลี่ยนเพลงด้วย
เปลี่ยนเพลงมึงขึ้นมาอยากให้ร้องเพลงมึงขึ้นไปเลย
เอ้ย
เอามันคือ
โอเคเอาใหม่ขึ้นมา
อกหักจากปากใต้ ฟังกันเลยครับหนึ่งผลงานเพลงจากพระเอกชัย
ร้อง รอตัวมายาโม ร้องไห้โฮ อย่าจ๋าช่วยลูก
เดี๋ยว ใครช่วยถีบลงจากรถไปทีไป ขึ้นมาก็ลงเลยอ่ะ แล้วมึงร้องเนื้อผิดด้วยนะ
อันนี้กูร้องหลบลิขสิทธิ์เขา
อ๋ออ๋อเฮ้ยเป็นความคิดที่ดีมากเลย มึงขึ้นว่าคำว่าลงเนี่ยสมควรลงจริงๆ
ไม่ลดแล้วมึงลดเลย
โอ้ เป็นบุญหูมาก
อุตส่าห์ทนเหม็นตั้งนาน
อุตส่าห์ทนเห็น
ทนเห็น
เออ อ่ะ ไม่ได้เพลงนี้ร้องไม่ได้งานแต่ง
มาขอพรย่าโมในงานแต่ง ก็เป็นสามีละ
สำลี
ร้องเพลงไม่ได้เข้างานแต่งเลย
ร้องไปปลาร้า
เออ
เพลงเศร้า
ผัวเก่าคน ทุกคนยังคิดฮอดเจ้า ยัง เคยเอา บอกเคยผ่าน
ใจ มึงผัวเขาไงฮะ ที่หายไปร้องผัวกูผัวเก่า
เป็นอะไรเนี่ยยาย
คนละเรื่องแล้ว เฮ้ยเอาจบแล้วนะ
เอ้า
พิธีตามแผนเลยปิดประตูเร็วไปต่อมา ปิดปิดปิด เอามา อยู่ สองคนอยู่สองสอง ไอ้หายอ่ะ ไอ้เวไปไหนอะ เฮ้ยอยู่ข้างในเนี่ยเลย ออกมา
เข้าไปในนั้น มึงเข้าไปในนั้น มึงเข้าไปในนั้น
ปากอมส้นตีน
มึงเข้าไปทำไมในนั้น
กูกระซิบ มึงเข้าไปในนั้น
เฮ้ย ออกมา ปิดเปิดเปิดเปิด โอ้โหกระเป๋ามึงลึกมากเลยนะ
ปากกูคันนะคะ
เว้ย อยู่สองคนแล้วปล่อยเขา
ชอบ
อยู่สองต่อสองแล้วทำอะไรเนี่ย
อยู่ไหนก็ไม่รู้
อ่านลืมซะแล้ว
ทำไมเงียบจังวะ
ทำไงดีเนี่ย
ทำไมเงียบจังวะ
มันสง่า
เฮ้ย ว่าโทรศัพท์จะพังแล้ว เสียงสัญญาณไม่ดี ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหมือนโทรศัพท์แช่น้ำ ลำโพงน้ำเข้า
จะพังจะพัง
อยู่สองต่อสองเป็นยังไง
แย่แย่แย่
ไล
รับเข้าไปงานกลางวันนะ
ไล ตอบหน่อยเร็วอยู่สองต่อสองได้ไหม ไล ไล ไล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 
ทิ้งทำไมอ่ะ
มันดังบ่อย
รู้ว่าใครเข้าไลน์มานะเผื่อสำคัญน่ะ
มีธุระ ตกใจทำไมอ่ะ
ทำไม
อยู่นี่
แน่ หลอกกันจะได้
ตอบสักทีแบตจะหมดแล้วเนี่ย
ใครอะ ใครใครใคร
ไล ไล
โอ้ราชบุตรไลน์มา
เฮ้ย
โอ้โหแล้วส่งแต่สติ๊กเกอร์กูจะหาเจอ
เป็นไงอะ
มาจากไหน
เอ้า
เราจะไว้ทำอย่างไรอ๋อ
โถไม่ตอบ
รวบเลย
ช้าจริงเลยไม่ใช่ไหม
รวบเลย
เออ ไม่ต้องเขียน
เขาเปิดฟัง รวบเลย
เหมือนโทรศัพท์เหม็นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
รวบเลยเนาะ
เออจบเลย
ส่งข้อความเสียงแล้ว ให้เขาฟัง
องค์ท่านเอาไว้ใกล้ๆหู
รวบเลย
เหม็นมาก
เหม็นเหม็นถึงนู่นเลยเหรอ
ส่งอะไรมาเนี่ย
ส่งเหม็นไปให้
มันเหม็นทะลุโทรศัพท์เลยเหรอวะ ตายเลย
เหม็นมาก
เหม็นทะลุสัญญาณนะ
นี่ดูดิ
ไปดูก่อน
มังฉลาย
ไป
เป็นไร
ของมึงยังเหลืออยู่เหรอ
เฮ้ย มันอยู่นี่
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมเหมือนกินเหมือนผักบุ้งไฟแดง
เสียงใกล้ๆมังฉลายปะเนี่ย
เจ้าค่ะ ใช่
อ๋อใช่จริงๆด้วย อยู่2 ต่อ 2แล้วทำยังไงจำไม่ได้นะเนี่ย
ดู2 ต่อ 2แล้วเขินก่อนเขิน
เขินก่อน
เขินหนึ่งเขิน
ม้วนผ้าใช่ไหมม้วนผ้า
ม้วนผ้าม้วนผ้า มองหาเรียกอย่าได้
เห็นเหรอ
มองผ้ามองผ้า
เขาอยู่ในห้องเขาเห็นไง
มองหาเหลี่ยมกูรู้คนไม่เคยมันจะประมาณ
ประมาณ
ค่อยๆหาเหลี่ยม มองเหลี่ยมไปนึกในใจแค่มึงเราโง่นะ
โดนตัวแน่
เสียงโคตรอำมหิตเลย รวบเลย รวบเลย
เอาเลยนะ
รวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เฮ้ย อะไร
เอาอะไรเดี๋ยวค่อยเอา
เอาใจ
ให้เขา
เออ
ยังไงเนี่ย
ไปรวบ
รูปเลยไง
รวบเลย
โซ่
โอ้ยอยากรู้ว่า
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
ที่เรามัน
เจาะรูดูดิ
เห็นเต็มเต็ม
ปิดปิด ดูสู้ เปิดเปิดเปิด เออเออ
ขอบใจมากนะมังฉลาย
ถ้ามีอะไร
ไปก่อนด้วยเจ้าค่ะ
ที่เราวัน
ฮะ
เจ้าหายโกรธ